โอ้
อื้อหือ บ่
พี่น้องโพ เนี่ยก็ค่าอาย
ปอด
ให้ลูก
ไปพุ่นมาไทย
บ่จะแซ่บของเจ้าไปเลย
ย่างปลา ย่างปลาพี่น้อง โอ้ บรรยาก
ครับ พ้อกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่าพี่น้อง พ้อกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะคือเก่า อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า บดผู้หายนะ อยู่แต่ไฮ่แต่นา มาหว่านแหคือเก่าครับ
เข้าใจพี่น้องมื้อนี้
มากับบังปอ เซียนปออีกเช่นเคยครับ
รอชม รอชม ได้กี่แต้มพี่น้องมื้อนี้
มาไม้เดิมครับ มาย้ำอีกไม้เดิมอีก มาลุ้นกันว่าจะหมานไหม รอชมผลงานครับ ตอนนี้กำลังกัดอยู่ มา ตอนนี้เซียนกำลังตั้งท่าแล้ว ไอ้มาได้นะเซียนนะ คุณกะว่าจะได้กี่ตัววันนี้นะ
ที่สุดชะตาเลยพี่น้อง
มาแล้ว เอาหว่านเลยเซียน
โอ้โห ก็น้องมาเลยเอา บ่เน้นปลา
เอา
กัดเลยวะ
จัด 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 จัดโลด
กัดเลยวะ
<laughs> ค่อยเอามาอยู่อีกดังหนึ่ง ปลาดุก
ตูม
ฮู้ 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 ปลาดุก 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 ปลาค่อ หนึ่งแต้มครับ เบิ่งตามันดู บอดบ่
บ่บอด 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 บ่บอด
นี่อีกหนึ่งแต้มนี่ นี่สองแต้มครับ
มาคือมันบ่ได้เป็นตัว มันลืด ลืด
สองแต้มแล้วครับ ไงตาน่ะ ดูตามันสิ ใช่ละ โอ้ ไม่บอด ไม่บอด พอดีต้มครับส่ำนี้ พอดีต้มครับ มัน มาแล้วหนึ่งแต้ม สองแต้ม
สองปัก ไอ้ตูม เอาคิม เอานี่ นี่ ปลานี่
มันยังมันโดดมาพี้แล้ว เพราะมันเคยไปเคยมาฮ่องนี่ ปลาดุก
เอ้าบ่ทันได้ลงน้ำมันก็มีเลย ลงน้ำมัน
ชมผลงานครับนี่ไงได้อยู่ปลาดุก หนึ่งแต้มครับ อะไรครับบัง
เช่นเคยพี่น้องมันนี่ เราเสีย
ว่ามันหม่นใบยางเลย เอาสูตรใบยางมาแล้วมันสิหม่นขึ้นใบยางสัก
แต่
คิดว่ามันสิมา
แต่มองนี่ดินมันล่ม
เจ้าคิดว่ามันสิมาน้ำเฮาบ่เนี่ย ไม่เคยคิด ตัวไฟนี่ ตัวไฟนี่ โอ้ แต่ กระโบกรถ หมดดีสำหรับผู้บ่าวนี่ปะ บ่าวหมดดีขนาดนี้
เอี้ยน
ห้อยห้อยนั่นละ
แต่ฮอดเอี้ยนโอ้โหตายแล้วมันตายเลยดิ พอดีปิ้งอันนี้ เกลือออกกินละใด
ทิ่มซะไอ้ตุ้ม
พอได้ปิ้งอยู่ แม่นมุมมาแล้ว มุมไปดูใหญ่ละหัน เนี่ยเราส่งผลงานครับ ฟังเบิ่งไฟดูคันมีไฟไอ้นั่นไปลงนำ
เอาเด้อ เบิ่งสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่พี่น้อง อ๋อ หมายเก่าหมายเดิมครับพี่น้อง หมายเก่าหมายเดิม โอ้ย โอ้ถูก ปลามันใช่ปลาไหมครับพี่น้องนี่
ปลาน้อยปลาดุกนะ ปลาปีก็ตัวนึง พี่ละผมว่าปลาดุกผีปอ
ใส่
แม่นดอกเว้ยพ่อเหยียบมันกว่านี้เนี่ย
โลเปะ
เอาอีหลีหรือมันเป็นเขาเหยียบน้ำบ่
โลเปะก็ซ่อง
โอ้ถูกพี่น้องไงก็กันฟัน
โอ้สะพอมันเฮงเนาะเอาบุอยู่เนาะมุดไปมุดมาอยู่
พ่อเผามันนั่นก็ซ้ำนี่นะ
เอาขึ้นนี่ก่อนเอาขึ้นนี่ก่อน เบื้องหน้าเบื้องกล้องหน่อย โอเค
สุดยอด
ปลาน้อยก็ได้พี่น้อง ไม้เก่าไม้เดิมครับคุณอู้อู้แล้วคุณ
หลวกเสียนค่อยเท่าไหร่เนาะ
หนึ่งสองสาม มึงมาเทค่ายไอ้ให้ไปดูอยู่ เทกันกับค่าย โอ้
บ่
พี่ดาโฟ นี่ก็ค่าย
ปอด
ถ่ายรูปให้รูปไปนี่
สองรูอยู่
ถ่ายรูปไปพร้อมเลยข้างๆนะ
โอ้ มาเด้อ เอาละ ปอด
เอาทุ่งยิงมา
สุดยอด
ครับไปเลยโทรศัพท์
กดมองเลยล่ะ
ครับรถ เสียดปอไปแล้ว ท้องฟ้ากับบรรยากาศ สวยงามนะวะ ขอถ่ายรูปก่อนครับ เต็มอันเนี้ย มันปรากฏ
ต้องดักกัน
กระถาพวงมาลงก่อน
ห้าวาน
ป่ามันเสียเก้าอ่ะยับเอาไว้อีกเลยยับเอาอีกเลย
ว่าไงเซียนโปว่าไง ร้อนเปี้ยงเลยฝั่งนี้ นี่เลยไล่เลี่ยกันพี่พนาโป้นะขึ้นแล้วนะ เอาบานี่ ลงไปครับเฮสอง อ้าวเราส่งผลงานบานี่
ปล่อยพุ่นอะไรบ่ไม่ใช่ของเจ้า
ย่างปลาย่างปลาพี่น้อง โอ้บรรยากาศทงไห้ทงนาคือเก่า
นี่เป็นบ่อรถนี่
เขาท่าขนาดพี่น้อง
ตัวนี้ป่ะแม่น
โอ้ย
ป้อน
เที่ยวอยู่เที่ยงบ่มีหรอ
กดไลค์ กดตะไคร้ กดเบอร์มะกรูดด้วยครับ